สนับสนุนการหลั่นล้าโดย ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไปแม่กิมลัง พิเศษทุกสาขารับส่วนลดทันที 10%เพียงบอกว่าชมรายการ The Animal หลั่นล้า
นุ่นใครมาน่ะใครมา ไม่ให้ดูตัวนู้นดูเพื่อนก่อนนิ่งๆสานสัมพันธ์บ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่ทำแบบเป็นหมาซุปตาแล้วทำตัวไม่รู้จักใครนะมันเป็นไปไม่ได้เห็นไหมเนี่ยหน้าฟูฟูตัวสีน้ำตาลเนี่ยเขาชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไรวะอ่ะ ไม่อยากรู้จักแล้ว ไม่ได้เรื่องเลยไหนเรื่องนี้เรื่องนี้เงาเว้ยเงาเว้ยเงาเว้ยอุ้ยหมาเล่นบอลอุ้ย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 อยู่บ้านไม่มีให้เล่นนะฮะ อยู่ที่บ้านเนี่ย จะมีอันเล็กกว่านี้ซึ่งพี่ชูก้ากัดแตกตลอดเวลา โอ้โห อุ้ยอันนี้เจ็บจริงไม่ต้องใช้ stand in เลยใดทั้งสิ้น นิ่งๆ รู้ไหมเนี่ยว่านี่คืออะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย what's up man hey here hey ลิ้นห้อยแล้ว ลิ้นห้อยแล้ว เอ้ยขึ้นสังเวียนกันหน่อยเว้ยนี่ขึ้นสังเวียนสู้แดงได้เปล่าหาดำ สู้แดงได้เปล่าหรือจะเอาบอล นี่ โอ้ ตาจดจ้องแต่กับลูกบอลนั้นโอ้โหงับแล้วนะฮะแหม ไปลูกอู้ยอย่าเพิ่งแกล้งกันลูกเอ้ยเจอเพื่อนเจอฝูงที่นี่นะ บล็อกแบ็คแบ็คแบ็คกันเนี่ยนั่งลงลูกไม่เอาอย่าไปแปดเปื้อนฝาผนังเขาอ่ะนั่งลงโอเคเป็นเด็กดีนะคะแหม วันนี้ทำตัวดูดีค่ะเพราะว่าเจ้านิ่งๆเนี่ยสกปรกไปทั้งตัวเลยตั้งใจจะแบบว่าไม่อาบน้ำก่อนที่บ้านปล่อยให้เขาเลอะเลอะเทอะเทอะนะคะทั้งเท้าทั้งตัวทั้งหน้าดูมอมแมมมอมแมม ตั้งใจว่าวันนี้จะพาเขามา ว่ายน้ำอาบน้ำเป่าขน grooming และอื่นๆอีกมากมายกับที่นี่ค่ะ Cotton Dog Resort and Care ค่ะ สำหรับวันนี้เจ้านิ่งๆ นอกจากจะพาตุ๊กตาน้องหมีมาแล้วกันก็ยังมีของเล่นมาให้เจ้านิ่งๆเขาได้เล่นกันนะคะรวมไปถึงตัวกันด้วยนั่นก็คือนี่ค่ะนวม ไว้รังแกเขาเวลาที่เขาไม่เชื่อฟัง เชื่อฟังไหม ทีนี้ไม่เชื่อฟัง และสำหรับในคอของเจ้านิ่งๆนะคะใต้ผ้าหลากสีอันน่ารักพร้อมกับใต้ฐานน้องหมีเนี่ยก็จะมีปลอกคอที่ป้องกันเจ้าสุนัขสูญหายหรือว่าป้องกันน้องแมวสูญหายนะคะมีสัญญาณมีสัญลักษณ์ที่จะบอกว่าเจ้านิ่งๆเมื่อเวลาเขาไปเที่ยวเล่นในนี้ค่ะเขาอยู่บริเวณไหนบ้างห่างจากเราเป็นระยะทางเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่ากันปล่อยให้เขาไปวิ่งเล่นแล้วตามหาไม่เจอเนี่ยเราจะสามารถใช้อุปกรณ์อันนี้ในการตามหาเจ้านิ่งๆเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูค่ะว่า ไอ้เครื่องมือหรืออุปกรณ์อันนี้เนี่ยตามหาเจ้านิ่งๆได้ยังไงแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันก่อนไปเจอกับพี่เขาก่อนแล้วก็จะได้พูดคุยกันว่าภายใน Cotton Dog Resort and Care ที่นี่มีอะไรให้เจ้านิ่งๆได้สนุกกันบ้างค่ะไปกันนะคะ นี่บอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาที่แบบจะเข้าซีนนะห้ามเล่นก่อนดูซิแหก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 เลยแล้วถึงเวลาเข้าซีนก็ไม่เล่นให้ daddy บ้าที่สุดเลย ไปเร็วเร็วไปเว้ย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 